อ๋อนี่ที่ร้องที่นู่นเหรอ YouTube เหรอ
ใช่ ยังไม่มีใครเข้ามาดูเรานะ
ไม่มีก็ไม่เป็นไร มันทำให้เล็กกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เล็กยังไงอะ
แล้วมันปรับได้ปะปรับสีได้ นี่นะไม่ปรับอ่ะ เออถ้าเราสดใส สว่างอารมณ์
สวัสดีนะพูดสวัสดีทักทายฮัลโหลดิ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ไม่มีใครเข้ามาเลย
เดี๋ยวเขาก็เข้ามาดู
ไม่มีใครอยากดูเรา
ทำไมถึงไม่มีใครอยากดูมีคนอยากดูเยอะแยะ
แต่เขายังไม่รู้ว่าเรา
เขาไม่รู้ไงเรามีไลฟ์สดตรงนี้ไง
ใช่เราก็ลอง
สวัสดีทักทายทุกคนนะครับก็ สวัสดี3คนมาแล้ว
เย้ ฮัลโหลฮัลโหล
8คนแล้ว
เอ๊ะแปดแล้วใครก็ไม่รู้ ดีใจจัง
ตั้งนี้แล้วกัน
เราไหล
10คน9คน
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยมหาศาลเข้ามาดูมหาศาล
พี่เก่งสวัสดีค่ะ
เก่งกาจคุณอยู่ไหนแล้วเนี่ย FC ครับผมขอบคุณครับ
ยังไม่แบตเราเนี่ยเอาลง
12คนนะครับ
เออ
ทั้ง12ท่านนะครับ
FC ครับเอาขอโทษ
อ๋อนี่ไง สวัสดีทุกท่านนะครับทั้ง14คนนะครับก็
คุณยุทธนา
ยุทธนาว่าไง
คุณจิรเดช คุณการ ติยา คนนี้อ่านไม่รู้
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่นายด้วยสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับก็
สี่คน
มาไลฟ์สดกันนะครับวันนี้สวัสดีน้องนายน้องจี๊ดนี่พูดอะไร
สวัสดีค่ะ ไปให้สุดหยุดที่โค้ง สวัสดีครับนักคอม
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็ อยากจะแค่มาสอบถามว่าแบบว่า
เชฟครับ
คลิปทั้งหมดที่เราทำไปอะไรครับเบื้องต้นตอนนี้มันก็มีอยู่แค่ประมาณ7คลิป ก็คือเพิ่งเริ่มนะฮะก็แค่อยากจะแบบว่าเฮ้ยมีใครรู้สึกเห็นดีเห็นงามกับการ ทำคลิปแนวนี้ไหมเพราะว่าที่มันผ่านมาที่ผมไปดูไปเช็คมาอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนมากเขาก็จะเป็นคลิปออกแนวประมาณว่า
อ๋อ FC ครับวันนั้นเจอพี่นายกับพี่จีที่งานวัดบนรถไต่ถังด้วย
โอ้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ แชร์ลงกลุ่มคนตาบอดให้แล้วครับนะคอมเอา ชอบ
ดีครับเขาก็อย่างน้อยเขาก็ได้ยินครับไม่ดูไม่เป็นไร
ชอบคลิปปิดตาแต่งหน้า FC ตั้งแต่แข่ง The Comedian ครับ
ขอบคุณมากครับก็ได้นะ คือที่เราทำแนวนี้ไม่ใช่มีอะไรคือว่าเรารู้สึกว่า ขายความน่ารักดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบเหมือนแตกต่างกับคนอื่นไปอะไรเงี้ย
ใช่
จริงๆก็คือหลัก
คือทำแบบธรรมชาติอะ
ๆใช่
ชีวิตประจำวันของเราปกติที่เราอยู่กัน
ธรรมชาติของใคร
ของเราที่ว่าเราอยู่กันแบบนี้ก็คือที่รักจะเป็นคนที่ชอบแกล้งอยู่ตลอดเวลา
ใครแกล้ง
ที่รัก
ไม่มีผมไม่แกล้งใครหรอกชีวิตผมไม่แกล้งใครเขาล่ะ ชีวิตเราก็อยู่กันธรรมดา มีโอกาสมาแซ่บมหาศาลนะครับ เดี๋ยวให้ช่องมันอยู่ตัวนะเดี๋ยวผมไปแซ่บมหาศาลเนี่ย เดี๋ยวผมไปที่แรกเลยก็ได้แซ่บมหาศาลนะ
ชอบพี่นายเล่นมุกในไอแคนพี่นายสายตาสั้นนะคะก็จะมองไม่ค่อยเห็น
ขอบคุณมากครับ ใช่ผมจะหลีตาหน่อยนะพยายามจะไม่หลีเดี๋ยวมันเสียบุคลิก
ยังรอคอนเทนต์เอาพี่จะแอลออกคลิปอ๋อพี่จะมาออกคลิปอยู่ครับพี่นาย
อ๋อครับผม นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันนะฮะยังทำคลิปผมติดตามตั้งแต่คลิปแรก เป็นอะไรที่ดูแล้วสนุกสนานทำไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับผมจะทำไปเรื่อยๆ ก็จะพยายาม ให้มันอยู่ในความสนุกครับแต่ว่าก็คงจะต้องมีกรอบของความเป็นคลิปของเราเราไม่อยากหลุดกรอบเพราะว่า อีกอย่างหนึ่งเราทำคลิปกับแฟนถ้าเราไป เยอะมากหรือว่าไปทำอะไรที่ผู้หญิงเขารู้สึกไม่ดีมากแล้วไม่ค่อยโอเคผมว่าทำในรูปแบบที่มันแบบว่า อยู่ในกรอบอยู่ในขอบเขตของเราอะไรเงี้ย แต่ก็พยายามจะสรรสร้างอะไรให้มันแบบ ไม่ได้เอาหัวเราะไม่ได้ใจคิดว่าจะเอาขำหรอกแต่ว่าให้มัน
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มยิ้มไปนะ
อมยิ้มอมยิ้ม
ติดตามอะไรก็มาดีครับชอบครับผมขอบคุณมากครับ ฝากติดตามด้วยนะฮะก็มาดีครับตอนนี้ถือว่าทางเฟซ
ติดตามทุกอย่างเลย
ถือว่าทางเขาเรียกอะไรโซเชียลนี่มาแรงอยู่นะ ทาง YouTube นี่คือคนดูคลิปหนึ่ง2 ล้านแล้วนะตอนเนี้ยล้าน2 ล้านแล้วนะ ของเราดู100 200แล้วก็ยิ้มแล้ว
ข้าวซุปให้แป้งฝุ่นกิน
อ๋อแป้งฝุ่นเขาชอบกินข้าวอย่างนั้นจริงผมไม่ได้เจตนาจะไปนี่หรอกคือปกติแป้งฝุ่นเขาเป็นคนกินข้าวอย่างนั้นอยู่แล้ว
กินข้าวหมูเหรอ
ไม่ข้าวคลุกแบบเหมือนข้าว
ข้าวขยำ
ขยำกับอะไรก็ได้เขาชอบ
ที่เราก็ไม่แกล้ง
บางท่านไม่เคยเห็นไง
ผมจะหาครับจานโอ้โหแฟนคลับตัวจริงเลยนะ
ขอบคุณมากครับผมนี่ดูทุกรายการของเราเลย คือแป้งฝุ่นชอบกินข้าวอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วแบบกินข้าวคลุกอะไรเงี้ยบางคนก็ไม่รู้ไงก็หาผมไปแกล้งเขา ตลกเบอร์หนึ่งยุคนี้ต้องคนนี้นะครับโอ้โหขอบคุณมากครับ
พี่แจ๊คเขาเขียน
อะไรนะ
เขาเขียนตลกยุคนี้ทุกคนดีแล้วครับพี่แจ๊ค
ครับผมขอบคุณมากครับก็จะ
ขอบคุณแทนพี่แจ๊ค
ขอบคุณใครก็ได้ผมพูดถึงใครผมยกมือไหว้หมดอะผม คือผมเป็นคนแบบอะไรนะ ตามมารยาทคนไทย
มารยาทดี
ไปต้องลามาต้องไหว้สบายไม่ซีเรียสนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับยังไงก็ฝากดูคลิปกันด้วยนะครับคลิปเราก็ อย่างว่านะมันก็จะ ออกแนวนะแบบอย่างที่เห็นนะ
น่ารักอบอุ่น
ครับผมเน้นน่ารักอบอุ่นดูแล้วแบบ
สวัสดีค่ะ
ไม่เครียดอะไรเงี้ยพี่นายน่ารักมากขอบคุณมากครับ ทำไมช่วงนี้ไม่เห็นพี่นายในไอแคนนะครับอ๋อเทปเขาจะสลับกันครับ ก็จะสลับไปแบบว่า สลับกันไปครับเทปรายการทีวีเขาจะแบบว่าสลับกันไปเพราะแบบว่า
อาทิตย์หน้าก็น่าจะมีอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่รู้เทปไหนเพราะว่าจริงๆเทปที่ผมไปอัดไว้มีอยู่เยอะเลยนะแต่ว่าเขาสลับกัน on air อะไรเงี้ยครับมันต้องสลับเพื่อให้ความแบบไม่น่าเบื่อหรือเปล่า
น้องขุดมันมาแล้ว ดูค่ะขนาดขุดมันอากาศร้อนก็ดูหายร้อนชอบน้องคนนี้
นี่น้องคนนี้น่ารักมากบอกว่าขุดมันอยู่แล้วก็ยังแบบดูตลกอะไรอย่างเงี้ย
น่ารัก ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
เลิฟเลิฟ
ขอบคุณมากๆเลย นะฮะ ผมดูพูดตรงๆไล่ดูพี่นายทุกรายการเลยครับ
love love มากครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
ดูพี่นายเยอะ
ก็ฝากติดตามครับฝากติดตามในรายการทีวีทางช่อง Workpoint ด้วยนะครับส่วนมากผมก็จะอยู่ที่นี่แหละไม่ค่อยได้ ไม่ได้ไปไหนแล้วครับส่วนมากก็จะอยู่ช่อง Workpoint แล้วก็เนี่ยว่างก็ทำ YouTube วันไหนหยุดงานก็ไปละ ทำ YouTube เล่นๆกันถ่ายกันแล้วอย่างที่เห็นนะบางทีถ่ายก็จะไม่ได้มีตากล้องผมก็จะเอาของผมเนี่ย
ถือกันเองเนาะ
ผมจะถือเองถ่ายเองสบายๆแค่นั้นเอง เป็นทรงแบบว่า ยิ้มๆไปเราไม่ได้ธรรมชาติธรรมชาติ
ใช่ ธรรมชาติ
ใช่ป่ะ บางคนเขาไม่รู้ว่าคุณรสสุคนเนี่ยเป็นคนที่ไหน
เป็นคนที่ไหน
คุณจี๊ดหนูเป็นคนที่ไหนปกติหนูเป็นคนที่ไหน
เป็นคนกรุงเทพเลยค่ะ
ไม่ใช่ดิบ้านเกิดจริงๆอยู่ที่ไหน
ก็เกิดกรุงเทพแต่ว่าแม่เป็นคนใต้ก็หนูเกิดกรุงเทพอะ
ไม่ใช่เราเป็นคนที่ไหนเราเป็นคนที่ไหน
อะไรคือคนที่ไหนอะ
เราเป็นคนที่ไหน
คนกรุงเทพ คนไทย
ไม่ใช่เราไม่ ได้ว่าไอ้นี่แต่ว่าเราคนที่ไหน
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ไม่เราเป็นคนที่ไหน
ก็คนที่กรุงเทพไง เอาที่รักงงทำไมอ่ะ
คนที่กรุงเทพไม่รู้แล้วรู้เราอยู่กรุงเทพแต่ว่าถึงว่าเราเป็นคนที่ไหน
ก็เป็นคนกรุงเทพ พระรามเก้า
เป็นคนอ๋อ นี่ฉีกเลยนะคนพระรามเก้าเนี่ย
อ้าว
ปกติก็จะได้ยินคนเหนือคนภาคกลางคนใต้คนอะไรอันนี้คนพระรามเก้า
เอาก็กรุงเทพก็คือภาคกลางแล้วไง
เออตอบคนพระรามเก้าซะแล้วไง ติดตามมาจนถึงน้องจี๊ดอะไรเนี่ย
ตอนน้องจี๊ดไปลิเกต้องสไลด์ขึ้นมาเนี่ยตอนจี๊ดไปเล่นลิเกบอกเลยสวยน่ารักสุดๆโอ้โหขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
น่ารักที่ล่าสุดชอบค่ะ
คลิปลิเกก็เดี๋ยวจะทำมาให้แล้วจริงๆผมก็ ผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะเรื่องผมเป็นลิเกอ่ะจริงๆก็ไม่ได้
นี่อย่าท้อนะคนดูน้อยช่วงแรกแต่เดี๋ยวก็ดีขึ้นขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณครับไม่ท้อครับสนุกครับเห็นแค่คนดูแค่นี้ผมก็โอ้ยอิ่มอกอิ่มใจแล้ว ไม่คิดว่าทำมาระยะแรกๆแล้วคนจะดูเยอะขนาดนี้ด้วยซ้ำ
นี่ไง รอพี่ทำ YouTube นานแล้วครับ
ขอบคุณมากครับ
วันที่เจอพี่นายผมยังถ่ายรูปกับพี่อยู่เลยชอบการเล่นมุกของพี่
โอ้ขอบคุณมากครับ
นั่นแหละ
จริงๆนะผมมีโปรแกรมนะผมมีโปรแกรมว่าถ้าเกิดว่าผมถึงแสนซับเนี่ย
คลิปน่ารักปนฮาฮายิ้มยิ้มดีครับ ลองบอก
เดี๋ยวถ้าเกิดแบบครบ
ชอบเสียงหัวเราะพี่จี๊ด
กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดครบแสนซับจะทำอะไรผมกำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรดี
ชอบทุกคลิปเลยครับขอบคุณค่ะ
ถ้าเกิดแสนซับเนี่ยจะทำอะไรแจกนะ
แจกแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยคิดว่าตอนนั้นจะแจกอะไร
ใช่แต่ตั้งใจไว้แล้วล่ะผมจะแจ
ตอนนั้นอะไรอะไรแบบดีก็แจกอันนั้น
ก ใช่ อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
แล้วคุณมีเราเป็นบางคนไม่รู้ประวัติแล้วเรามีพี่น้องกี่คน
เอาอีกแก เป็นลูกคนเดียวค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าเราเป็นลูกคนเดียว
ใช่
อ๋อแล้วเราคิดจะมีไหมตอนนั้นคิดจะมีน้องสาวมีอะไรอย่างงี้ไหม
มันอยู่ที่แม่เขาไม่เกี่ยวกับเราสิ
ไม่เราเคยคิดว่าเฮ้ย ทำไมเราเกิด
อยากมีพี่ชายแต่ว่ามันมีไม่ทันแล้ว
ยังมีอะไรนะ พอเราโตเกิดมาก่อนแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเกิดมาก็จะเป็นน้องชาย
ใช่
เราก็เลยอยากมีพี่ชายอะไรเงี้ย
อยากมีน้องสาวอยากมีพี่ชายอยากมีน้องสาวพาน้องสาวแต่งตัว
เอาตรงนี้ตอนนี้ก็มีน้องสาวท่านน่ะ
แม่บอกให้แม่มีอะ
เออ
ไม่ทันนะ
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ไหวแล้วล่ะ
อืม
ปูไปเรื่อยๆ แจกเรือดำน้ำดีครับน่ารักทั้งคู่เลยติดตามตลอดค่ะรู้จักพี่นายแต่เดอะคอมเมเดี้ยนนี่
จากเรือดำน้ำต้องไป ช่องแป้งฝุ่น แป้งฝุ่นเขาถนัดแบบนั้นไง
ดูทุกคลิปเลยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ดูต่อไปนะ
ดูต่อไปนี่นะ
เป็นกำลังใจให้กัน
เป็นกำลังใจให้กันเราต้องพูดคือต่อไปนี้เวลาคอมเมนต์ทุกคนนะครับผมจะให้คุณไม่ให้เรียกว่าจี๊ดแล้วต่อไปนี้นะอันนี้เป็นนโยบายช่องผมเลย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ต้องบอกว่า ชอบพี่ ชอบพี่ลิง ชอบพี่ลิงมากๆนะคะ
พี่ลิงว่าอะไรที่รักอ่ะ
เราเป็นลิง
ไม่เอาเอางั้นทุกคนต้องเรียกที่เราว่าไอ้แก่
เรียกว่าอะไรนะ
ไอ้แก่
ก็ได้
ชอบ
พิมพ์เรียกผมว่าไอ้แก่ก็ได้
ชอบไอ้แก่มากๆแบบเนี้ย
ชอบไอ้แก่พี่นายเงี้ยเหรอ
ไม่ต้องพี่ไม่มีพี่นายแล้ว ชอบไอ้แก่เฉย
ไม่ได้ไม่เกี่ยวเขาเรียกผมพี่นายเขารู้จักผมอยู่แล้วไง
ๆเอาเขาก็เรียกพี่จี๊ดก็ไม่ผิดแล้วอ่ะ
ไม่เขาต้อง
ไม่ต้อ
ต้องเรียกคุณว่า
ง
น่ารักจังเลยนะน้องลิง
พี่จี๊ด ไม่เอาน้องลิงคือใครแล้ว
เราไง
ไม่ได้เขาไม่ชื่อคน
จริงๆคุณเนี่ยคือต้นกำเนิดของสายพันธุ์มนุษย์นะถึงนี่ผมเพิ่งเคยสังเกตคุณนะ
เห็นไหม
คุณคือต้นกำเนิดสายพันธุ์ของมนุษย์นะ
พี่นายสอนแฟนเล่นมุกแม่ต่างๆให้ดูหน่อยแม่ต่างๆคืออะไร
เอาเนี่ยเขาขอมาจัดให้มาเนี่ย
นี่เขาบอกว่าเวลาลงคลิปพี่นายติดแฮชแท็กนายเดอะคอมเมเดี้ยนด้วยครับคนจะได้หาช่องพี่นายง่ายขึ้นเอ็นดูพี่สาวเห็นไหมมีคนสงสารแล้วเนี่ย
อ๋อ โอเค ได้แต่ว่าผมก็เขียนว่านายเดอะคอมเมเดี้ยนแต่เราแฮชแท็กนายเดอะคอมเมเดี้ยนมันก็จะโอเคกว่าเนาะ งั้นเดี๋ยวผมไปรื้อหลังบ้านแล้วก็ไปแฮชแท็กก็ได้
ก็เขียนหมด
เดี๋ยวเราไปรื้อหลังบ้านแล้วก็กดแฮชแท็กไว้
เห็นไหมมีคนสงสารแล้วยังไม่ขนาดยังไม่โดนแกล้งเลย
คุณนี่ปกติแล้วคุณเวลาออกจากบ้านคุณต้องบอกแม่ทุกคนไหมเวลาออกไปทำงานอะไรเงี้ย
แม่ทุกคนอะไรมีแม่คนเดียว
ตลก
แม่ทุกคนอะไร
มันเป็นมุกตลกมุกตลกเวลาแบบไม่บอกอ๋อมีบอกมาแล้วบอกแม่หลายคนเลยมีใครบ้างก็มีแม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำปางแม่สะอางพิจิตรแม่ชิดเมืองจันทร์
เอาแล้วไม่บอกก่อนตั้งแต่แรก
ก็ไม่ฟังก็ไปตัดมุกซะแล้ว
อ้าวก็ถามแล้วก็บอกตรงๆก็ถามว่าบอกแม่ไหม
ก่อนออกจากบ้านมาคุณบอกแม่บ้างไหมครับบอกแม่ไหม
บอกค่ะ
บอกแม่อะไรบ้าง
แม่หนูไง ที่รักต้องสไลด์ขึ้นเออ เออ
ประทับใจเทปเจแปน ขึ้นห้องพี่นายแต่ถามแฟนพี่นายว่า ยังต้องย้ายของบ้านเยอะคนเยอะไหม
ตอนย้ายของเขามา แล้วคนไม่เยอะ
อ๋อ ขำกากพี่นายพี่เจแปนจัดอีกสักคลิป หน่อยครับยอดวิวระเบิดแน่นอน
ดักมุกเฉย
เออ
ฮ่า
ถามมีแม่เยอะไหมไปบอกมีแม่คนเดียว
นี่เขาบอกว่าไม่ผิดหวังจริงๆแฟนพี่นายเห็นไหมแสดงว่าหนูตอบถูกใช่ปะ
ก็อย่าไปเชียร์เขาสิเขาก็ตัดมุก
อ้าวเห็นไหม
เขาไม่รู้เรื่อง
มันคือความจริง
ได้ข่าวว่าคุณไปอยุธยามาใช่ไหม ไปอยุธยามา
ไปนครนายกมา อ่ะ
อ๋อ ก็ตอบใช่ไปสิเออไปอยุธยา
อ้าวแล้วทำไมต้องตอบใช่
แล้วใช่พูดแล้วก็จะบอกว่าอยุธยาที่เดียวแล้วก็ไปอยุธยาภาชีลพบุรีเชียงรายมันจะได้เข้าอันนี้
อยุธยาอะไรนะอยุธยาภาชีลพบุรี
เชียงราย
เชียงราย
หาดใหญ่
หาดใหญ่อันเนี้ยคนเขาก็รู้แล้วแล้วมันก็ไม่จริงจังแล้วไม่สนุกแล้ว
กระตัง มันก็จะมารู้ตรงที่เรามานั่งท่องทีละอันนี่แหละ
ก็นั่นแหละ
ถ้ามันท่องได้เลยเขาก็ขำไปแล้วไง
วันหลังมันต้องซ้อมมาก่อน
ไม่ต้องซ้อมซ้อมทำไมอ่ะซ้อมคุณก็ไม่จำ
อ้าว ไปนครนายก <laughs> เจอจริงๆไปนครนายกมาวันนี้ค่ะ
เอออยู่ๆก็ตอบไปนครนายก
เอาเราไปนครนายกจริงๆ
อยุธยาหายแวบไปเลยเมื่อกี้ ตายจ่าย เออ
เห็นไหมครูพี่จีน่ารักไหม
อะไรนะ
แสดงเขาชอบแบบนี้
เขาชอบเลย
เขาชอบแบบนี้ชอบธรรมชาติ
เขาไม่ชอบเพราะหนูไม่ค่อยรู้เรื่องไง
เขาชอบแบบอะไรแบบเลียวๆดิ
คุณเคยไปนี่ไหม พวกบางแบบบางซื่อบางซ่อนอะไรเงี้ย
ไปไหน ไปบางนามา เคยไปบางนา เอ้า ก็บางซื่อไม่เคยไปอ่ะ
ไม่ใช่มุกมันมีอยู่บางซื่อบางซ่อนสะพานมอญสะพานใหม่สะพานเหลืองสะพานขาวก็ผมไม่เคยท่องให้คุณฟังไง
ไม่เคยได้ยินเลย เอาแล้วหนูจะรู้ได้ไง
ก็ตลกก็ต้องเคยดูมันใครเขาก็รู้กันเนี่ย
ไม่มีใครรู้หรอกใครรู้บ้าง
อยู่ๆมาถามเคยไปบางไหนไปบางนาแล้วไปไหน
เอาก็เราเคยไปบางนา
โอ้ย
นี่เนี่ยพอไปยี่ทำหน้า งงๆเวลาพี่นายแก้นี่แหละครับดูแล้วธรรมชาติดีไหมไม่เคยจะทานอ่าวน้อง
แป้งฝุ่นมาบ้านสมยอมจริงหรือเปล่า
อะไรไปรถมีรถอะไรบ้าง
เออมีรถอะไรบ้างอ่ะเขาถามมาเนี่ยมีรถอะไรบ้าง
นี่คู่พี่นายนั่นแหละไป
จะมีรถบัสรถเบนซ์อะไรอ่ะเคยคุณ
อ่ะรถ
ปกติคุณนั่งรถไปคุณไปรถอะไรบ้างครับ
ไปรถต้องพูดอะไรรถไม่เอาไม่เคยไปรถบัส รถเบนซ์รถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์ ก็พูดไม่ถูก
คุยเรื่องอื่นดีกว่า
ที่เราคุยกับคนดูไปที่เราไม่ต้องคุยกับเขา
คือจริงๆตอนนี้ผมอยู่ที่เวิร์กพอยต์กำลังรอถ่ายรายการก็เลยเอ้ยเดี๋ยวนั่งไลฟ์สดในช่องดูดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
คือเดี๋ยวอีกสักประมาณสัก5 นาทีก็น่าจะได้เข้ารายการแล้วนะครับ สักแป๊บหนึ่ง
หัดฉีกดูมุก
ไม่ได้คือ บางทีก็ฉีกหน้าหมันไส้อ่ะรู้ไม่รู้ว่ารู้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ
ผมรู้ว่าพี่นายหกฉากครับจานฮามากครับ แต่เล่นกับพี่บอลยังไม่เท่า
สู้ เท่าไหร่
ยังไม่เลยนะ
ยังไม่เท่าไหร่สู้ๆนะคะติดตามตลอด
ก็กำลังจับทางอยู่ครับเพราะว่าบางทีเราเล่นกับตลกคนโตเราก็ต้องดูทางก่อนว่าเฮ้ยทางเขา มากันทางไหนอะไรเงี้ย
แกล้งพี่นายหน่อยครับแกล้งยังไง เว้ยนะ
เออแกล้งไง
พี่นายจ๋าปะ ไปแล้ว
อ่ะ
bye bye ก่อน
โอเคนะครับเขาทำตามถ่ายรายการแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันขอบคุณทุกคนที่รักกันนะครับเดี๋ยวเกิดผมว่างผมจะมาไลฟ์สดในช่องอีกนะครับรักทุกคนเพราะทุก
จุ๊บจุ๊บ
แล้วก็รักทุกคนทุกคนที่รักเราใน Channel Family ฝากด้วยนะครับผมบ๊ายบาย
เดี๋ยวมาใหม่นะ
จ้าจ้า
เราต้องทำแบบไหนอะ
ออกไงวะ
เดี๋ยวไปเลยไปเลยไปออกรายการก่อน
เออคุณไปผมไปทำงานก่อน
รายการน้องถามรายการอะไรอะ
หลวงพี่ช่วยด้วยช่อง
หลวงพี่ช่วยด้วยค่ะ ไปแล้วหายไปแล้วบ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวกำลังหาทางปิดตรงไหนเนี่ย พี่จีหาไม่เจอ มันคือต้องกดบันทึกไฮไลท์ใช่ไหม ใครก็ได้บอกหน่อย ตรงไหนนะตรงไหน บันทึก บ๊ายบายค่ะ แล้วพี่จีต้องกดตรงไหนจริงๆพี่จีหาไม่เจอแล้วเนี่ย อ๋อ สร้างโพสต์อันนี้ มันมีจออะไรบ้าง จะปิดแล้วนะ มันเป็น แชร์ไปแล้วนะคะ มันมีกากบาทข้างบนดาว มันมีกากบาทข้างบน แล้วมันก็มีสามเหลี่ยมข้างล่าง แต่เรากดแชร์ไปแล้ว ช่วยฉันด้วย ต้องเขาถามว่าแน่ใจว่าคุณต้องการหยุดการ stream ก็คือสิ้นสุดใช่ไหม มันยกเลิกใช่ไหม โอเค ไปแล้วนะ บ๊ายบาย